สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกวันนะครับ ที่เราเดินออกกำลังกายกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีดอล้านคำนะครับผม เชือกแรกนะครับ อันนี้จะเป็น แม่วันเพ็ญนะครับผม
แล้วจริงๆมันทุกวันนะ จริงนะวันนี้
คือเราช้างเดินออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ หลังไพรออสของเรานะครับผมนี่นะครับผม ออกกำลังกายนะครับ เพื่อสุขภาพช้างนะครับผม ด้านหลังสุดก็จะเป็น พงพัดนะ
ลูกนี่มัน หนาวแล้วลูก
หน้าหนาวแล้วเหรอ
เออหน้าหนาวละ
ก็ออกกำลังกายนะครับ เป็นนโยบายที่ปางนะครับ เราก็ต้องออกกำลังกายกันทุกวันนะครับผม เดินออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อสุขภาพช้างนะครับผม ออสเดินไปลูกไป นี่ฮะบรรยากาศก็สดชื่นมากนะครับ เย็นสดชื่นนะครับ หน้าหนาวอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ฮะไพออสนะครับผม ตอนนี้เราเดินออกกำลังกายอยู่นะครับ นี่เราอยู่บนหลังช้างนะครับ เดินไปฝั่งนี้นะครับออสเอ้ย สวัสดีนะครับ ก็เป็นวันที่เราต้องเดินออกกำลังกายกันทุกเช้าอย่างนี้เป็นประจำนะครับ ผมก็เจอเหล่าช้างที่ปางของเรานะครับ ทุกเช้านะครับ เราจะเดินออกกำลังกายกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะแม่วันเพ็ญนะครับ พลายบุญเปงนะครับ แม่มูลนะครับผม แล้วก็สีดอนะครับด้านหลังก็จะเป็นสีดอ ทองพูนนะครับผม ก็ออกกำลังกายกันนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศก็เย็นสดชื่นนะครับ บอกเลยว่าอากาศดีมากนะครับผม นี่นะครับผม ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย <laughs> ข้างบนนะก็จะเป็นเส้นทางช้างเดินข้างบนนะ <laughs> บ๊ายบายนะโชคดีโชคดีนะครับโอเคนะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นช้างเดินออกกำลังกายกันนะครับผม นี่เพื่อสุขภาพนะครับต้องบอกเลยว่าสุขภาพช้างนะครับ เราก็เดินออกกำลังกายกันนะครับผมอากาศก็ดีนะครับผมนี่นะ ก็สนุกนะครับการออกกำลังกายแบบนี้นะครับก็เห็นเหล่าช้างแล้วก็ได้บรรยากาศ อากาศก็สดชื่นนะครับผมนี่นะสวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับทุกคนนะครับผม ก็สนุกสนานกันนะครับ นี่นะฮะ เราช้างเราก็เดินออกกำลังกายกันทุกเช้านะครับก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับก็เราจะต้องเดินผ่าน บริเวณช้างอาบน้ำอยู่แล้วนะครับผมเรา พาช้างเดินออกกำลังกายที่หลักเลยนะครับพาเดินเลยนะครับผมไปถึงที่ลำธารเราก็อาบน้ำที่หลังนะครับผม นี่ฮะก็ทยอยกันไปนะครับผมก็มีหลายเชือกนะครับที่เดินนะครับผมเยอะครับทุกเชือกเลยนะครับผม เดินออกกำลังกายครับก็จะเห็นว่าช้างออกกำลังกายกันเยอะมากนะครับผม นี่นะ เห็นไหมฮะ เอานะครับอันนี้จะเป็นสีดอล้านคำนะครับ นี่ครับ ก็แม่วันเพ็ญนะครับนี่คุณสร้อยนะฮะ ดูแลพายหนึ่งนะครับนี่วันนี้เอาแม่วันเพ็ญนะ
ครับ
<laughs> บุญเปงนะครับ ช่วยของเราครับ นี่ก็จะเป็นแม่มูลครับพี่อนันต์ของเรานะครับผมนี่นะฮะ <laughs> โอ้หล่อครับหล่อคุณณนะครับนี่แม่วันเพ็ญสองนะครับแม่คุณศึกนะครับโอ้นะ อันนี้จะเป็น ทองภูนะครับพี่แบร์ของเรานะครับโอ้โหครับสุดหล่อของเรานะ <laughs> นะโอ้โหท้ายสุดนะครับต่อด้วยพี่ยุของเรานะครับ พลายพงพัฒน์นะครับผม
ของพัดศิลปบัญจรครับ
โอ้โห มีนามสกุลด้วยเหรอเดี๋ยวนี้ นะ
มีด้วยครับ
พยุมีนามสกุลแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้โหเดี๋ยวนี้พงพัฒน์มีนามสกุลแล้วเหรอ โอ้โหตั้งแต่ดูแลนี่เพิ่มนามสกุลเข้าไปเนาะ <laughs> นามสกุลดารา ไปออดไปโอ้โหคุณออสเรานะครับเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะครับดูครับ ก็ยังงกอยู่นะครับผมนะ หิวครับหิว ออสหิวนะครับผมนี่เช้านี้ก็ เดี๋ยวออกกำลังกายเลยนะครับ ยังไม่ได้ลองท้องเลยนะครับผม ก็เมื่อกี้ก็หอบมากินหนึ่งมัดนะครับผมหมดแล้วนะครับ นี่นะไปกันเลยนะครับ เพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับคุณออสนะครับผมออสไปเลยนะลูก เรา นี่ครับบรรยากาศที่ปางเราบอกว่าแดดเริ่มออกแล้วนะครับ เนี่ยเราอยู่หลังพายออสนะครับวันนี้ เดินออกกำลังกายนะครับคอที่นิ่มๆนะครับนุ่มนะครับ เอาไป เร็ว ดูครับคอใหญ่มากนะครับผมเพราะว่าเป็นช้างตัวใหญ่ครับคอก็ดูใหญ่มากนะครับผม นั่งแล้วก็ สดชื่นนะครับนั่งแล้วก็นุ่มนุ่มนวลมากนะครับผม อากาศก็ดีนะครับอยู่บนที่สูงนะครับผมเนี่ย วันนี้คุณออสพาเที่ยวนะครับทุกคนนะครับผม ด้านหน้าเราเป็นพงพัดนะครับผม พงพัดจะตัวเล็กกว่านะครับเป็นช้างที่ไม่สูง โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงบริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราคงจะได้อาบน้ำพายออสเรานะครับ กับที่พักกันนะครับผม เนี่ยควานช้างเราก็ทยอยกันแยกย้ายกันไปดูแลช้างครับที่อยู่ของเขานะครับผม นี่ฮะ ช้างเราเยอะกว่านี้นะครับก็ทยอยกันไปนะครับ นี่ก็ถึงที่บริเวณช้างอาบน้ำแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับผม ก็อาบน้ำกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาอาบน้ำพลายออสกันนะครับทุกคนนะครับ นี่นะครับหลังจากออกกำลังกายเสร็จก็อาบน้ำนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่ครับ ออสนะครับผมสุดหล่อของเรานะครับ